Bonjour เสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มให้คุณลุงนะคะ เราจะมาดูว่าเสื้อผ้าของคุณลุงนี่ปักด้วย เข็มอะไรเข็มโครเชต์นะคะ น้องๆพยายามหาเสื้อผ้าที่มีลายนะคะ เสื้อผ้าที่มีลายอยู่แล้ว จะปักง่ายขึ้นแล้วก็ใช้เวลาสั้นขึ้น อย่างตัวนี้ เขาให้มาโดดๆไม่มีลายต้องมาเพ้นต้องมาทำอีกยุ่งยากมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็ใช้เวลาเป็นวันเลยนะคะ แล้วก็ใช้เข็มโครเชต์ค่ะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ มันจะได้เร็วปักแล้วก็ยกขึ้นลงขึ้นลง น้องๆชอบตัวไหนคะ เนี่ยจัดเต็มให้คุณลุงไปใส่เล่นดนตรีนะคะ ตัวนี้หรือว่า ตัวนี้ค่ะ นี่เขาก็ให้มาโดดๆนะ เราก็ใช้ปักริบบิ้นสีสวยๆค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ ปักเพชร ทำหลายตัวเลยค่ะ แล้วก็มีทวิภพปักกระจกนะคะ ตัวกระจกนี่ก่อนที่จะปักลงไปต้องใส่กาวให้มันแน่นนะคะ ไม่งั้นจะหลุดค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ก็ชอบมาก นี่เป็นปักอินเดียนะคะ ปักชัยปุระค่ะ นี่เขาก็ให้มาโดดๆ ตัวนี้ใช้เวลา 2 วันเต็มๆค่ะ สวยไหมคะ อะไรที่เป็นความสุขของคุณลุงนะ เราจะส่งเสริมสนับสนุน 80 แล้วค่ะ ให้แกใช้ชีวิตบั้นปลายที่มีความสุข เห็นไหมคะ ตอบแทนบุญคุณคุณลุงด้วยค่ะ โอเคนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ